สวัสดี สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ชาวยูทูบทั้งในและต่างประเทศ และสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและกดติดตามช่องเกดเกดสายเลาะ วันนี้ก็มาเลาะตลาดนัด อยู่ที่แคมของนครหลวงเวียงจันทน์เด้อทุกคน บรรยากาศจะเป็นยังไง เชิญเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนรับชมไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งนานแล้ว ลืมตัดคลิปลงยูทูบ โอ้ ช่างทำแล้วก็เนาะ พาหลานมาเลาะด้วยวันนี้ บรรยากาศก็คนเยอะเนาะ ร้านขายเสื้อผ้าก็สุดทาง
ปีใหม่บ่
มาเลาะดูเสื้อจะเล่นปีใหม่
สิเอาบ่
หลานก็บังเอิญมาชอบกางเกงช้าง <laughs> อินเทรนด์กับเขาด้วยนะ หลานก็ชอบกางเกงช้าง อยากได้กางเกงช้าง
น้อย
ก็เลยมาแวะซื้อให้หลาน
มันน้อย
หลังจากนั้นเราก็จะเดินไปที่โซนของเล่น และก็โซนอาหาร
โตเท่าใด
เนาะ ทุกคน ก็ให้ทุกคนรับชมคลิปของเราจนจบไปด้วยกันเด้อทุกคนเด้อ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและกดติดตามช่องเกดเกดสายเลาะ และมาผลักดันชั่วโมง ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนชมคลิปกันต่อไปเลยจ้า เราจะไม่บรรยายเยอะเนาะ กลัวเพื่อนๆ จะรำคาญ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปของเราจนจบด้วยค่ะ
ตัวละ 110,000 เด้อ
ตัวละ 110,000 110,000 100,000 ได้บ่เสื้อนะ ตัวละแสนได้อยู่สามเสื้อ เด้ ของเจ้านี่ เอา
เออ ได้
เออ ได้เลยของเจ้า
ถือเอา
โอ้ เตอร์มาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง เตอร์มาช้อปปิ้ง
ก็แนวเดียวหมดละหวานเนาะ
ช้อปปิ้ง เออ เนี่ยช้อปปิ้ง เออ
มือมันใส่บ่ได้
100,000 ได้อยู่ติ ต่อลาว ให้หลานแหน่ <laughs> หลานพลังงานหมดหลายแล้ว
เสื้อปีใหม่
เสื้อปีใหม่มีแล้ว อันนี้เสื้อมือหนึ่ง
ได้สาม
อันนี้เด้โตเท่าใด
ถามมาเด้อ
อันโตเท่าใดเนี่ย
160,000 กีบ
โอ้ แสนปลาย มันจะเป็นหมวกงามเนาะ ไป เดินไปหาหม่องมุมแนวกินแหน่ เติมหมดพลังงานหลายแล้ว
ขึ้นไปเทิงโซนของกินนี่ อันนี้เนี่ยเครื่อง
โอ้ วันพีซ เสื้อมังกี้ดี โตเท่าใด
อันนั้นตู้เขาเจ้ามีเงิน
25,000 38 เนี่ย โส่งขายาวแถวนั้นเด้ ไอ้แนง โส่งขายาวสีดำ เบื้องพุ้น เนี่ย เบื้อง ได้ส่งนี่ ได้ส่ง นี่เด้นี่
คือสิแพง
ก็ถามเบิ่งก่อนเลย
ก็ได้
นี่เด้แบบนี้เด้สะ เอาแบบนี้แหละ นี่ถือกว่า แต่อยากได้แบบนี้ ฉันเอาแล้วแหละฉันอยากได้ สีใดก็ ว้าวสีน่ะนะเอาสีนี่ สีนี่สีดำ มันหักหนาเด้เจ้าฮ้อน
แล้วใส่มันทนทานแน่เลย
โอ้ทนตัวนี้ก็ทนนี่ตัวนี้ก็ทนไปได้นี่ส่งคน
มันน้อยก็คือ
เด้ตัวนี้เด้ตัวนี้ก็คือส่งนักเรียน น้อยก็เอาให้ระเบอร์ใหญ่
เอาเบอร์หยัง
34
มี
ทุกคน มายืนอยู่ถึงกันลูกมา มายืนอยู่ถึง มายืนอยู่ถึงคนหลายจนไหนเขาสีหิวเอาจับไป หิวเอาจับไปเขาสีเลี้ยงจับอะไรอย่ามาเต้นเธอมันลูก เอาแขนลงเอาแขนลง แขนลงยืนซื่อๆเจ้าไหนพาไปซื้อขนม
ข้าวหมอ
เจ้าไหนพาไป เจ้าไหนพาไป
ข้าวหมอ
เจ้าไหนพาไป เดี๋ยวพาไปถ่าเบาสามก่อน ถ่าเบาสาม ถ่าเบาสาม ถ่าเบาสามก่อน ถ่าเบาสามก่อน ถ่าเบาสามก่อน
One, two, three.
ถ่าเบ้าสามก่อนถ่าก่อน ถ่าก่อนถ่าก่อน ถ่าก่อน
เดี๋ยววิ
ถ่าก่อน โอ้เขามาหลอกเอาอย่างวะกระดกระดอนะ คน คนเยอะ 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 คนเยอะ
โอ้ เสือในดง
อ๋อ มาถามกันละลายสับละลายเติบเนาะเจ้าก็
ก็ถือว่าถืกอยู่ได้ส่งตอนนั้น
บ่
เพราะว่าตอนนั้นเฮาซื้อนำ
25,000 25,000 กีบ
เท่าใด
38,000
190,000
เก้า
ຫຼຸດມາ 170,000 ມັນບໍ່ຫຼຸດ ເລີຍຢາກ ບໍ່ຍອມຫຼຸດໃຫ້.
ຊື້ຫຍັງໃຫ້ມັນ?
ຊື້ຫຍັງໃຫ້ມັນກິນ? ກະແລັມ
ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່?
ກະແລັມບໍ່?
ໄກ່ປັອບບໍ່ ຫຼືເອົາຫຍັງ? ກະແລັມຫຼືຫຍັງ?
ອັນນີ້
ໄອສະຄຣີມ ໄອສະຄຣີມ.
ກິນຫຍັງ?
ເລືອກເອົາເຕີ ເລືອກເອົາ.
ເຈົ້າຢາກກິນຫຍັງ?
ໂອ້ ແຖວນີ້ໃກ້ໂຮງແຮມ. ແຖວໃດຂາຍໝາກໄມ້ ຂາຍແນວກິນ?
ເບິດເລີຍດິ.
ມີຂາຍໝາກໄມ້
ເອີ ໄປເບິ່ງນີ້ບໍ່?
ໄປ
ຄອນເສີດ
ໄປ.
ແຄ່ນີ້ມັນກະຄືກັນໝົດ ຄ້າຍໆກັນ ແລ້ວແຕ່ຈະເລືອກຮ້ານນະ. ຊື້ ໄປຊື້ຢູ່ຮ້ານໃນເມືອງ.
ເອົ້າ ມັນກໍຂາສາວມັນກໍຖືກກວ່າ.
ອະໄລ ກໍໄປຊື້ຢູ່ແມ່ນະ.
ໂອ້ ມີບູດ
ບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 200,000 ເດ້.
ບູດອາຫານ
ປີໃໝ່.
ເບິ່ງລົດເດີ.
กะแลม กะแลม
39 บิงโก หมายเລກ 39 ໝາຍເລກ 39 ຕົວນ້ອຍເປັນໂກນຳ ໝາຍເລກ 39.
ຊື້ນະແມ່ ຢາກຊື້.
ໂອ້ ໃຫ້ມໍເຕີໄປຂີ່ຊິງຊ້າ ສະໄລເດີ ມັນກໍຂີ່ໄດ້ຢູ່.
ຕ້ອງມີຄົນໄປເບິ່ງມັນ.
ໂອ້ ເປັນລົດຊິງຫວາ?
ຂີ່ລົດຊິງມໍເຕີ.
ເຈົ້າຂີ່ບໍ່ລົດຊິງ?
ຂີ່ລົດຊິງບໍ່? ສວຍງາມ ສວຍງາມ ສວຍງາມ. ເຈົ້າໄດ້ບໍ່ເອົາບໍ່ນ້ຳອັນນີ້ຮະ? ປັ່ນໝາກໂມໃຫ້ແດ່ແມ່.
ໝາກໂມມາລູກ.
ໂດຍ.
ຈອກໜຶ່ງບໍ່?
ຈອກໜຶ່ງ ບໍ່ເຮັດຫວານປານໃດກໍໄດ້. ເດ້ກຸ້ງເຕັ້ນ. ງາມເນາະ. ໂດຍ. ໄປເອົາທາງບ້າບິນບໍ່ນະ? ບ້າບິນ.
ເອີ ເທື່ອສອງ
ໄດ້ເອົາເງິນເຕີກໍໄດ້.
ເອົາເງິນເຕີມາຈ່າຍ. ຍັງຈະຊື້ໝາກພ້າວ ງົວ
ຊື້ປັ່ນໝາກໂມໃຫ້ເຕີ.
ຈ່າຍເດີ.
ອີຫຍັງເຫ່ຍ ເອີ ເອົາແລ້ວ ເອົາ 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 ເອົາ.
ເອົາ ຕົວໄຫນ?
ໃຫ້ເຕີແຫຼະ. ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່ລູກ? ເອົາບໍ່? ເອົາຕົວໃດ?
ຮ້ອນໆເລີຍ.
ເອົາຕົວນີ້ບໍ່? ເອົາຕົວໃດ?
ຮ້ອນໆ ຕົວນີ້ຮ້ອນໆ ຕົວນີ້ເຢັນແລ້ວ.
ໄດ້ຕົວນີ້ປະ?
ຢາກໄດ້ຕົວນີ້.
ຕົວນີ້ບໍ່?
ໄດ້ຕົວນີ້.
ມາອຸ່ນໃຫ້.
ເອົາລະ ອຸ່ນໃຫ້ກ່ອນ ອຸ່ນໃຫ້ກ່ອນ.
ຊິມກ່ອນໄດ້ເດີ ແຊບ.
ເດ້ ຊີມແດ່ ເຢັນໄໝ? ໃຫ້ຊີມ
ຊີມບໍ່?